เป็นไงบ้างครับปั่นวิวให้น้องลิซ่าแบ็คพิงไปถึงไหนแล้วในรายการพิงด้อมปั่นสนุกกันไหมหลายคนก็อดหลับอดนอนนะฮะบางคนก็ใกล้จะหมดเรียวแรงแล้วถ้างั้นลองมาอ่านคอมเมนต์ประมาณนี้ดูกันนะฮะแล้วท่านจะมีแรงขึ้นอีกเยอะเลยก็มีมนี้ขออนุญาตกวดนะ้ำไปให้นะจ๊ะแอนตี้ทั้งหลายที่จริงต้องบอกว่าวิวโดยรวมแเยอะมากนะครับแต่เนื่องจากมีหลายช่องทางกระจายกระจายก,ายกันไปยอดมันก็เลยไม่ได้มารวมกันในคลิปเดียวนั่นเองอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะฮะ ถ้านับรวมกันอันนี้ก็น่าจะหลายล้านแล้วแหละแต่ก็มีข่าวดีนะครับมีข่าวมาว่าแม่จีเนี่ยอุตส่าห์แอบมุด VPN นะฮะก็คือแอบเชื่อมต่อมายัง u t u b e นะซึ่งบ้านเขาไม่สามารถเล่นได้มาปั่นวิวให้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการปั่นวิวเพื่อให้ยอดมันเยอะขึ้นเนี่ยแฟนๆหลายคนถามมาก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ1นนะฮะอย่าใช้เพลย์ลิสต์สออย่าดูคลิปเดียวกันในเครื่องเดียว3ลบประวัติการดูเรื่อยๆ4อย่าก,กดข้ามหรือเร่งสปีด5อย่าก,กดปิดเสียง6อย่าก,กดแคปหน้าจอ 7อย่ากดหยุด8อย่ากดข้ามโฆษณา9อย่าแยกหน้าจอก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบางข้อมผมก็งงๆเหมือนกันนะแล้วก็ทําเหมือนดูวิดีโอปกติอย่ากดข้ามอะไรทั้งสิ้นซึ่ง youtube เขาก็จะมีการลบวิวออกบางส่วนเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเขาจับได้ว่าเราปั่นนั่นเอง ก็ทาให้เนียนที่สุดนั่นเองแหละครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราพร้อมเพียงพร้อมใจกันแล้วยอดวิวทั้งหมดอ่ะมันมารวมที่คลิปเดียวนะฮะยอดวิวก็จะประมาณนี้เลยครับล่าสุดลิลี่ฟิล์มเดอะมูฟวี่ยอดวิวก็ทะลุ60ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยินดีกับน้องลิซ่าและแฟนคลับมากๆเลยครับถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกเลยนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็แฟนๆทั่วไปรวมถึงแฟนคลับจีนด้วยนะหลายคนเชื่อว่าเชียร์อยากให้น้องลิซ่าเนี่ยไปเล่นหนังจีนเล่นซีรีส์จีนแต่คงไม่ใช่สไตล์กำลังภายในเนาะล่าดมี้งัทผูช ไปเห็นลิซ่าในซีรีส์จีเรื่องยิ้มรักปักใจนะฮะโดยในเรื่องนียก็มีการพูดถึงชื่อของลิซ่าด้วยนะซึ่งความจริงแล้วเป็นชื่อเพื่อนของนางเอกนั่นเองมีการเปิดเพลง Yes Okay ในรายการยูทูบิทูสซีซั่นสอ2ด้วยแล้วก็มีใส่เสื้อยีนแบบน้องลิซ่าเป๊ะๆเ,เลยครับตอนที่ไปเป็นเมนเทอร์ในซีซั่น2เนี่ยถ้าทางกระแสต,ต้องการให้น้องลิซ่ามาเล่นหนังนะะนจีนสารคนจีเนี่ยน่าจะมีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม จะไม่ฮิตได้ไงล่ะครับกับเพลง Yes Okay ก่อนหน้านี้นะฮะก็มีทหารจีนจำได้ไหมครับออกมาใช้เพลงนี้เต้นปุกกำลังใจแล้วนะสำหรับทหารหญิงจีนตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่คลิปตัวเต็ม,มนะอ่ะอันนี้ใส่คลิปตัวเต้นมไมหมท่านผู้ชมได้ดูกันเลยแต่ขออนุญาตดัดแปลงเสียงนิดนึงนะครับจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ สำหรับคนจีนเนี่ยอยากให้น้องลิซ่าไปเล่นหนังจีนมากๆนะฮะท่านผู้ชมนอกจากนี้พี่แกก็ยังอุตส่าห์ตัดคลิปออกมาคล้ายๆกับลูกสาวมาเฟียประกอบกับเพลงจีนนะซึ่งดูแล้วน้องลิซ่าน่าจะไปได้ไกลนะครับถ้าเกิดสุดท้ายเราไปเล่นซีรีส์หนังจีนจริงๆเนี่ยก็ดูกันขำๆเนาะสำหรับคลิปนี้